เรียน วันนี้มาเรียนเรื่องภาษาไทยมาตรฐานภาษาถิ่น แล้วก็บอกความเป็นไทยนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะ คำว่าภาษาถิ่นนักเรียนดูนะคะเรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ ภาษาถิ่นนะคะ อ่า นักเรียนดูค่ะ นักเรียนเราเคยเรียน แล้วเราเคยเอ่อเรียนไปบ้างแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกค่ะ นักเรียนเปิดหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกนะคะ อ่านักเรียนลองดูสิคะหน่วยการเรียนรู้ที่สิบหก นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกนะคะ จะอยู่นะคะจะอยู่หน้าที่ นะคะแบบฝึกหัดของมัน จะอยู่หน้าที่ หน้าที่อะไรเอ่ย ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง อ่า แบบฝึกหัดตอนนี้ก็จะอยู่ หน้าที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้า นะคะ นักเรียนเปิดสิคะ หน้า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  ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สิบหก หน่วยการเรียนรู้ที่สิบหกแป๊บหนึ่งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สิบหก เป็นภาษาไทยภาษาถิ่นอยู่นะคะตอนนี้นะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะอ้าวเจอแล้ว สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ แต่อันนี้เป็นไม่ใช่นะคะนี่เป็นภาษาไทยภาษาถิ่นนะคะ ภาษาไทยอ้าวดูนักเรียนดู นักเรียนขาเปิดหน้าร้อยห้าเดี๋ยวนี้เลยค่ะนักเรียนป .สี่ นะคะ อ่ะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำไปเติมให้ตรงกับภาพ นะ นักเรียนดูนะคะ ให้ไป เติมกับ ให้ตรงกับภาพนะคะแล้วก็ ดูมีคำว่านกแอ่นหรือเราเรียกว่านกนางแอ่น บักจกเราเรียกว่าจอบนะบักจก มะเต้าแตงโม ปากปากตูก็คือประตู นะคะ อ่ะ ต่อไปเลยคะป้าอิ๋มปลาช่อน เพื่อนบ้าน กาดตลาดบักสีดาผลฝรั่ง ขี้ลมก้อนเมฆค่ะดูนักเรียนดูภาษาเหนือ ตลาดเราเรียกว่ากาดนะคะแตงโมเราเรียกว่ามะเต้า ปลาช่อนเราเรียกว่า เราเรียกว่าปลาหลิมปลาหลิม ปลาหลิมต่อไปบักสีดาบักสีดา บักสีดาคืออะไรรู้ไหมคะ ฝรั่ง เพื่อนแปลว่าบ้าน บักจกแปลว่าจอบ ภาษาถิ่นใต้นะคะ ขี้ลมแปลว่า ก้อนเมฆ อันนี้นกนางแอ่นก็คือนกแอ่น ปากตูก็คือประตูนะคะ อ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาษาถิ่นเหนือกาดก็คือตลาด มะเต้าก็คือแตงโม ปลาหลิมปลาหลิม ก็คือปลาช่อน บักสีดาก็คือฝรั่ง เพื่อนก็คือบ้านบักจกก็คือจอบ ขี้ลมก็คือขี้ลมคืออะไรคะ ก้อนเมฆ นกแอ่นก็คือนกนางแอ่น ปากตูก็คือประตู อ่าภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานคือภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการสื่อสารกันทั่วประเทศ และใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกันในการติดต่อสื่อสาร สร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยเห็นไหมคะภาษาไทยภาษาถิ่น อ่าภาษาไทยภาษาถิ่นก็คือ ภาษาไทยกลางที่ใช้เป็นภาษาราชการสื่อสารกันทั่วไป ใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกัน นะคะ อ่าเพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกัน ในการสื่อสารสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติไทย ภาษาถิ่นเป็นภาษาพื้นเมืองหรือภาษาที่ใช้ในท้องถิ่น ซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ใช้สื่อสารกันในหมู่คณะของตน คำที่มีความหมายเดียวกันแต่ละท้องถิ่นอาจจะใช้คำแตกต่างกัน และมีสำเนียงเฉพาะประจำถิ่น เรียนดูนะคะให้นักเรียนพิจารณา ภาษาถิ่นในข้อความที่กำหนดและเปรียบเทียบความหมายของ ความหมายกับภาษาไทยมาตรฐานโดยโยงคำที่มีความหมายให้ตรงกัน อ่านักเรียนดูนะคะแม่อุ้ยฮือพี่สาวไปกักง่วลื่อ มั่วซื่อจิ้นง่วมาเยะมาเยะแกงอ่อม แม่อุ้ยนะคะแม่อุ้ยแม่อุ้ยก็คือยาย นะคะฮือก็คือให้ พี่สาวก็คือพี่สาว กักมั่วกักมั่วก็คือ ตลาดสดต่อไป จิ้งงัวจิ้งงัวคือเนื้อวัว เยะเยะเยะ เยะแปลว่าทำ นะคะ อ่ะต่อไปนะคะ ภาษา อีสานนะคะ แม่มาฮับค่อยอยู่โรงเรียน นะคะแม่มาฮับค่อยอยู่ อยู่โรงเรียนเฮาย่างเมื่อขึ้นนำกัน ฮับแปลว่ารับ ค่อยแปลว่าฉัน อยู่แปลว่าที่ เฮาแปลว่าเรา เมื่อเฮือนแปลว่ากลับบ้าน นำกันแปลว่าด้วยกันนะคะ อันนี้คือภาษาถิ่นอีสานนะคะ อ่าต่อไป ร้อยเกาะเป็นภาษาถิ่นใต้นะร้อยเกาะ เหาะร้อย ห้อยย่าย ค่ายแดงแหลงธรรมะ แหลงธรรมะ ร้อยเกาะแปลว่าร้อยเกาะ เหาะร้อยแปลว่าเงาะอร่อย ห้อยย่ายแปลว่าหอยใหญ่ ขายแดงแปลว่า ขายแดงแปลว่าไข่แดง แหลงธรรมะแปลว่าแหล่งธรรมะ นะคะนักเรียนขีดเส้นไปนะคะ แหล่งธรรมะนะคะ โยงเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนก็สอง ให้นักเรียนค้นคว้าคำภาษาถิ่นหนึ่งภาค ที่นักเรียนมีความรู้หรือสนใจตามหัวข้อที่กำหนดและเปรียบเทียบ ความหมายกับภาษาไทยมาตรฐานนะอ่ะนักเรียนดูชื่อผลไม้ภาษาถิ่นเหนือคือ ปลาหนอแน่ปลาหนอแน่นะคะ ปลาหนอแน่ดูนะคะ ปลาหนอแน่ก็คือ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือ น้อยหน่า นะคะ ปลาต้องปลาต้องกระท้อน ปลากล้วยเต็ดปลากล้วยเต็ด มะละกอ ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือนะคะ นกแลก็นกแก้ว ปลาขาวก็คือปลาตะเพียน กัมเปอร์กัมเปอร์ผีเสื้อ เรียนดูใหม่นะคะ ภาษาถิ่นเหนือ ปลาหนอนแน่ น้อยหนา ปลาต้องปลาต้องกระท้อน ปลาก๋วยเต็ดมะละกอนะคะ มาดูชื่อสัตว์กันบ้างนะคะที่ชื่อผลไม้ ภาษาเหนือนกแลนะคะก็คือนกแก้ว ปลาขาวก็คือปลาตะเพียน กัมเปอร์กัมเปอร์ก็คือผีเสื้อเห็นไหมคะ อ่าโอเค ให้นักเรียนสังเกตการเขียนสะกด คำและออกเสียง คำในภาษาถิ่นจะเห็นว่าคำที่เป็นภาษาถิ่นมีสิ่งใดแตกต่างคำจากคำที่เป็นภาษาไทยมาตรฐานบ้าง นักเรียนดูนะคะ บางคำมีเสียงพยัญชนะต้น เสียงสระหรือเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกันแต่บางคำก็เปลี่ยนคำไปเลยนักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนสังเกตการเขียนสะกดคำการออกเสียงคำในภาษาถิ่นจะเห็นว่าคำที่เป็นภาษาถิ่นมีสิ่งใดแตกต่างจากคำเป็นภาษาไทยมาตรฐานบ้าง อ่าเขาบอกบางคำมีเสียงพยัญชนะต้น มีเสียงสระมีเสียงวรรณยุกต์แตกต่างกันแต่บางคำก็เปลี่ยนคำไปเลยนะคะอ่ะนักเรียนมาดูหน้าต่อไปถ้าไม่ทันก็ย้อนวิดีโอไปดูนะคะ อ่านักเรียนมาดู นะคะข้อนี้ให้พิจารณาคำภาษาถิ่นจากข้อความที่กำหนดให้แล้วเลือกภาษาไทยมาตรฐานทางขวามือนี้ ที่มีความหมายตรงกันกับภาษาถิ่นนั้นเติมในช่องว่างทางซ้ายมือ อ่านักเรียนดูที่คะดูที่คะถ้าไผไปแอวบ้านเฮาจะปาเปิ้ลไป พอดอยสุเทพพอ พอพอเอกพอดอยสุเทพ ข้อหนึ่งใครไผ ข้อสองเที่ยวแอว ข้อสามบ้านฉันก็บ้านเฮา ข้อสี่พาเขาก็ป่าเปิ้ล ข้อห้าดูก็ขอ ขอนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูหน้าต่อไปสิคะ ภาษาถิ่นอีสาน เอื้อยกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ ข้อหกนะคะ พี่สาวเอื้อย ส้มส้มตำตำบักหุ่ง ข้อแปดไก่ย่างก็ปิ้งไก่นะคะ อ่ะนักเรียนดู อันนี้ภาษาถิ่นอีสานเอื้อยกินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ เอื้อยก็พี่สาวตำบักหุ่งก็ส้มตำไก่ปิ้งไก่ก็ย่างไก่ ถ้าเป็นภาษาถิ่นใต้คนหมู่คนหมู่บ้านนี้เขารักษาวัวกันทั้งเพ คำว่ารักษาแปลว่าเลี้ยงคำว่าทั้งเพแปลว่าทั้งนั้น อ่านักเรียนคะสุดท้ายนักเรียนอย่าลืมทบทวน และทำการบ้าน แล้วก็ส่งให้ตามเวลาที่ครูแจ้งด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ